สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ตลาดนัดโคกระบือนาอินอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เราจะมีนัดกันทุกวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568 ค่ะ เป็นปีใหม่แล้วนะคะเป็นอาทิตย์ที่2ของปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ ค่ะ เรามาเจอกันที่นี่นะทุกวันศุกร์นะคะ ศุกร์นี้เป็นศุกร์ที่ 10 นะคะ เราจะมาอัปเดตกันที่นี่ทุกวันศุกร์ค่ะ ปีใหม่นี้เราไม่รู้ว่าราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าราคาข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ไปอัปเดตกันเลยค่ะ